นักข่าวพลเมืองคุณชุมพล ศรีสมบัติชมรมสื่อมุสลิมเชียงใหม่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการค้าขายในย่านช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะในช่วงของเดือนรอมฎอนค่ะปีนี้พอผ่อนคลายมาตรการหลายอย่างลงก็ทำให้การค้าขายกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
ครับรอมฎอนนี้เราปากันมาแอวที่ย่านช้างคลานนะครับย่านช้างคลานก็ถือว่า เป็นตัวชี้วัดนะครับในเรื่องของการค้าในเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับเพราะมีร้านอาหารที่มีความหลากหลายยังมีอาหารของชาติพันธุ์มาร่วมแจมด้วยนะครับ หลังจากการเข้มงวดครับของทางการและมัสยิดในสถานการณ์โควิด ปีนี้นะครับ ภาครัฐผ่อนคลายนะครับมัสยิดบางแห่งก็เปิดให้ได้ละหมาดแล้วนะครับ ในเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับพี่น้องคึกคักเป็นพิเศษนะครับโดยมีพ่อค้าแม่ค้านะครับต่างมาตั้งบูธตั้งแผงขายของ กันอย่างคึกคักนะครับอาหารขนมที่มาจำหน่ายก็มีมากมายหลายรายการ
ช่วงรอมฎอนนี่ก็ทำดีละก็ยอดขายก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยนี่ก็ไม่ได้คาดหวังอย่างนักนะปล่อยอยู่แบบธรรมชาติแบบ เนี่ยแก จะไปทำอย่างนักอย่างเมื่อก่อนก็ไม่ได้ละ
ช่วงเดือนรอมฎอนปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะถ้าเปรียบเทียบเนื่องจากว่าปีที่แล้วโควิดมันเยอะเนาะแต่ว่าปีนี้เรามีโอกาสได้มารวมตัวขายของเนี่ยก็ได้ขาย ก็ได้ขายดีกว่าที่เราขายอยู่หน้าร้านข้างในทุกวันนี้เราไม่ต้องขออะไรขอให้มีพอเพียงไม่ไม่อัตคัดไม่ขาดแคลนก็ถือว่าโอเคละ นะคะไม่ได้อยากได้มากร่ำรวยขนาดสภาวะแบบนี้มันคงรวยยากนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราทำงานได้มีความพอเพียงในการดำรงชีวิตไม่ขาดแคลนแต่พออยู่พอกินก็ถือว่าอันทำดูแลแล้ว
อาหารละศีลอดอาจถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการดำเนินชีวิตในเดือนนี้ที่นี่จึงเป็นส่วนรวมของอาหารนานาชนิดเป็นเป้าหมายของผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอย
วันนี้นะครับผมก็ลองมาแบบหากินเพื่อจะไปละศีลอดนะครับวันนี้ก็ ไปเดินแถวนี้ก็จะเป็นย่านช้างคลานนะครับก็จะมีอาหารที่หลากหลายนะครับหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมนะครับก็จะ แถวนี้นะครับก็ อาหารพวกประเภทพม่านี้คือผมยังไม่เคยชิมนะครับแต่ก็คิดว่าน่าน่าจะมี น่าจะต้องลองสักครั้งหนึ่งนะครับถ้ามองในภาพรวมนะครับตลาดแถวนี้นะครับปีนี้ถือว่าคึกคักคึกคืนมากนะครับจากทุกๆปีนี้มาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านของตัวเองแล้วก็ขายหน้าร้านนี้ครับแต่ในปีนี้นะครับก็แต่ละร้านก็เหมือนจะมาจับซุ้มจับบูธอะไรแถวๆนี้รวมๆกันทำให้แบบตรงนี้เป็นศูนย์รวมของการหาซื้ออาหารเพื่อไปละศีลอดของชาวมุสลิมเชียงใหม่ครับ
ย่านช้างคลานถือเป็นย่านเก่าแก่อีกย่านหนึ่งที่มีพี่น้องมุสลิมอยู่อาศัยอย่างยาวนานมากกว่าร้อยปี แน่นอนย่อมอุดมไปด้วยอาหารที่หลากหลายหลายชาติพันธุ์ท้าทายนักชิมทุกท่านขึ้นมาเยือนโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนนี้ ชุมพล ศรีสมบัติรายงาน